หวานๆแล้วก็อาจจะมีผงชูรสเราไม่ใส่ผงชูรสเนี่ย กินน่าอร่อย เลียมือด้วย อันนี้เอกี่เปอร์เซ็นต์พี่แม่
อันนี้ 6.5 ขีดนะ โอเคสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะฝากกดติดตามนำในเด้อจ้ะฝรั่งเห็ดต้มยำกุ้ง <laughs> เฮ็ดเองกินเอง ลองพูดสิ ทำมือด้วย
อะไร ต้มยำกุ้งอ่ะ
เหมือน
จางอยู่ไหน <laughs> บ้า
<laughs> ยังจำได้นะพี่นะโอเค ไหนลองทำอีกสิ
นอน บ้าครั้งเดียวก็พอ